ก็สวัสดีทุกๆคนนะครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่แก่งคลองช้างคลานเนาะในปราจีนบุรีครับ มาอัปเดตน้ำตกริมลำธารแล้วก็มีแคร่นั่งครับ แบบนี้ แคร่ไม้ไผ่เนาะ อ่ะเดี๋ยวเราพามาดูน้ำตกกัน จริงๆแล้วน้ำตกที่ปราจีนบุรีนี่แบบผมว่าสวยไม่แพ้ที่ไหนเลยนะเพราะว่าทุกคนดูสีน้ำดิ สวยปะล่ะ คือฟ้าทุกที่อ่ะไม่ว่าจะเป็นน้ำตกสาวน้อยน้ำตก ทานทิพย์น้ำตกวังบ่ออะไรพวกเนี้ย น้ำค่อนข้างสวยครับนี่ บรรยากาศครับ ที่นี่เหมือนกันครับอยู่ใกล้ๆกับน้ำตกทานทิพย์เนาะแล้วก็จุดตรงเนี้ยมันอยู่ติดริมถนนเนาะบนสะพานทุกคนก็จะเห็นง่ายเนาะแล้วก็บริเวณนี้มี แคร่ไม้ไผ่นั่งค่อนข้างเยอะเนาะแล้วก็จะมีพวกร้านอาหารเยอะเนาะ นี่ ร้านอาหารเต็มเลย เดี๋ยว พาดูบรรยากาศ เรื่อยๆ นี่ครับ สีน้ำประมาณนี้เนาะ แต่ผมมองว่าที่นี่นักท่องเที่ยวก็น่าจะเยอะเหมือนกันเนาะแล้วก็ คนก็ค่อนข้างเยอะเสียงก็อาจจะดังนิดนึงเนาะอาจจะไม่ค่อยเหมาะผมมองนะส่วนตัวผมมองว่าอาจจะยังไม่ค่อยเหมาะกับคนที่ชอบบรรยากาศเงียบๆเนาะ ปึ๊บปึ๊บอ่า ก็ ตรงนี้ก็จะมีสะพานนะครับทุกคนแต่น่าจะขึ้นไม่ได้เนาะเพราะเอาไม้มากั้นไว้เงี้ย เป็นสะพานน่าจะเดินข้ามไปฝั่งนู้นได้ อึ๊บอึ๊บอืม ก็ในส่วนของแก่งคลองช้างคลานเนี่ยเขายาวไปถึงนู่นเลยทุกคน ตามนิ้วมือผม ยาวไปถึงด้านในเลยเนาะก็ไปเป็นน้ำสีฟ้าๆประมาณนี้ แล้วก็บรรยากาศครับอย่างนี้เนาะทางเข้าอยู่ตรง ข้างหน้านี้แล้วก็ขี่เข้ามาหาที่จอดได้เลยครับ มีร้านอาหารเนาะพร้อมหมดเลยตรงนี้